กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
นี่นะคะก็เป็นวิธีการเจาะถัง ถังอะไรก็ได้ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ถังน้ำหรือว่า เอ่อ เป็นถังอะไรก็ได้แล้วแต่เนาะ เจาะให้มันมีรูนิดนึง นี่นะคะป๊าป๊าเรากำลัง <laughs> เตรียมให้นะคะ
นี้ทำอะไรครับ
อ่า นี่นะคะเราก็ อันนี้เราต้องวัด อันนี้คือถังที่เราไปเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการวัดนะคะ ในการคว่ำถังแบบนี้ แล้วเราก็ใช้ปากกานะคะ มาร์กไว้ว่าเราจะตัดตรงนี้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือใช้ด้านตูดมันนะคะ แล้วเราก็มาร์กไว้ เราก็ตัดตามรอย
อันนี้คือตะแกรงอะไรครับ
อันนี้สำหรับใช้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
กระสอบหนึ่งแผ่น
ค่ะ ก็จะต้อง
ไว้สำหรับให้มันอุ้มน้ำไว้ด้านล่างใช่ไหม
ต้องมี ใช่ค่ะ กระสอบแล้วก็เป็นตาข่าย
แล้วก็ ตาข่ายเอาไว้ปิดเมล็ดให้มันงอกขึ้นมาข้างบน
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อ
เพื่อเวลาเราเก็บนะคะ
มันงอก อ่า มันงอกขึ้นมาแล้วเนี่ย
ใช่
เราก็สามารถยกแผ่นเนี้ยขึ้นมาทั้งแผ่น
หรือไม่ยกมาก็ได้
ถั่วงอกก็จะติดอยู่นี่ แล้วเราก็จะไปตัดรากด้านหลัง
ใช่ ตัดล่า
ฟอฟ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 ออกหมดเลย ตัดรากด้านหลัง
ค่ะ
ถั่วงอกก็จะหล่นลงไปในถังน้ำ
ใช่
ใช่ไหม อืม
เพื่อการเก็บเกี่ยวจะได้ง่ายนะคะ
อ่า จะได้ง่ายว่าตัดรากมันง่าย รากจะไม่ติด
กระสอบก็จะให้ความชุ่มชื้น
ไม่ต้องมานั่งติดหน่อยๆอืม
ตัวตะแกรงนี่กรองเมล็ด เป็นเหมือนการการการกรองเมล็ดเนาะ เพื่อไม่ให้เพื่อเก็บเกี่ยวง่ายนะคะ
ใช่
แล้วก็วางลงไป
ใช่เพื่อตัดรากง่าย
ใช่ ตัดว่าง่าย
อืม ตัดรากให้มันง่าย
เนี่ยแบบนี้ค่ะ
อ่าวางนี้ทีละชั้น
แต่เราจะต้องมี
ทีละชั้น ทีละชั้นขึ้นไป
ตัวข้างล่างนะคะ มันจะ มันจะแฉะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะ มันจะ
ตามสุดอะ
ติดอ่ะ มันจะติดลงไปข้างล่างนะคะ ล่างสุดเราก็ไปร้านยี่สิบบาทนะคะ ไปซื้อ เขาเรียกแบบเนี้ย ร้านยี่สิบบาทมีนะคะ เราก็วางตัวเนี้ยไว้ข้างล่างสุด
อันนี้คือตะแกรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นตะแกรงไว้ด้านล่างสุดเพื่อไม่ให้ตัว เนี้ยมันติดข้างล่างแล้วจะทำให้รากมันเน่านะคะแล้วก็อันนี้วางลงไปปึ๊บ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็โรยเมล็ดถั่ว ทำเป็นหลายๆหลายชั้นได้เลยนะคะ
โรยเมล็ดถั่วเสร็จแล้วก็เอากระสอบมาวางทับบนแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทีละชั้นทีละชั้นขึ้นไป
ใช่ค่ะ อย่างเงี้ย สลับไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ
อ่าสลับไปเรื่อยๆทีละชั้นแล้วก็วางแล้วแล้วก็วางเมล็ดถั่วอีก
ใช่
อ่าเป็นทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นอ่า
สลับไปเป็นคอนโด เดี๋ยวตอนเย็นเรารอเจ้านายกลับมานะ เราจะทำกันนะคะ
อ่าตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับ
ใช่ ตอนเย็นเราเจอกันนะคะ เราก็นำกระสอบที่เราตัดแล้วนะคะ ไปแช่น้ำไว้นะ แช่ให้เขาชุ่มน้ำหน่อยนะคะ เผื่อเวลาที่เราไปเพาะมันจะได้ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะ อ่า แล้วต่อไปเราไปเพาะกัน สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แอมกับ
คนละเกมาอันนี้
มาปลูก
ปลูกอะไรครับ
ค่ะ
ถั่วงอก
ถั่วงอก
คอน
คอน
โด
โด ว้าวอันนี้อันนี้เป็นถั่วเขียวที่เราแช่น้ำไว้หกชั่วโมงแล้วนะคะ นี่มันก็จะหน้าตาแบบนี้ ก็คือนำถั่วเขียวนะคะ ใส่ กล่องไว้แล้วก็
มันคือน้ำ
ใช้น้ำร้อนหนึ่งส่วนน้ำเย็นสามส่วนนะคะ แช่ไว้ ที่ใช้น้ำ อุ่นเพราะว่ามันเป็นการฆ่าเชื้อด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมา ทำการใส่ไปในกล่องคอนโดที่เราเตรียมตัวไว้แล้วนะคะวันนี้โดยมีตะแกรงรองข้างล่างนะคะ แล้วเราก็ต้องใช้ กระสอบก่อนกระสอบอันนี้เป็นกระสอบนะคะกระสอบหนึ่งชั้นวางกระสอบลงไปข้างในไปก่อนลูก วางกระสอบลงไปนะคะแล้วก็วาง แผ่น อ่าพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะคะลงไป
แผ่นตะข่าย
อ่าตาข่าย ที่เราเตรียมไว้ลงไปแล้วเราก็ โรยไปเลยค่ะอาจารย์ช่วยแม่อำโรยหน่อย
อ่ะโรยลงไปในถังนี่ลูกโรยไปเลย
อืม
อ่ะตั้งบ้าง
อย่าให้ออกข้างนอกลูกให้อยู่ข้างในตะแกรงเอ็นตะข่ายนี้ อ่ะพอก่อนครับพอก่อนครับอย่าให้เขาทับกันนะเพราะเวลาขึ้นมันจะแน่นมาก อ่ะให้มันเป็นชั้นบางๆค่ะเดี๋ยวก่อนอีกนิดนึง โอเคอ่ะโอเคพอก่อนครับ โอเคบางๆแบบนี้นะคะ เกลี่ยให้มัน อ่าเข้ากันแบบนี้ โอเค
แผ่มันกว้างๆแผ่ให้มันแผ่ๆกว้างๆนะครับ
กว้างๆอ่าต่อไปชั้นต่อไป
เค
อ่าชั้นต่อไปก็เอา
นะคะทำเหมือนเดิม
กระสอบวางทับ
กระสอบวางแล้วก็วางตะข่ายลงไป
ตะข่าย ตะข่ายอีกชั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกนิดนึงครับมันยัง ไม่ค่อยทั่ว ชั้นที่สาม
อ่าชั้นที่สามวางแผ่น
อ่าวางลงไปเดี๋ยวเดี๋ยว
วางแผ่นกระสอบลงไปหนึ่งชั้น วางไม่ช่วยวาง
เดินไป
อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่นะคะ
ยางยางลูกเดี๋ยวตะข่ายครับตะข่ายชั้นที่สี
ชั้นที่เท่าไหร่นะชั้นที่สี่แล้วนะ
่ ชั้นที่สี่
วางตะข่ายก่อน
ตะข่ายชั้นหนึ่ง
เป็นกิจกรรมที่ทำกับครอบครัวนะคะเห็นไหม
ถ่ายรูป
ได้ของกินด้วยได้
ถอยเออ
ความรู้ให้เด็กๆด้วยนะคะ
ให้เห็นถัง
ใช่
เออ อ่าสี่ชั้น
นะคะ เราก็รดน้ำ วันละสามครั้งค่ะ เช้ากลางวันเย็น วันละสามครั้ง
เนี่ยชั้นสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็ปิด
ปิดกระสอบ
ด้วยกระสอบขอผ้าเลยจ้า
เพื่อให้มันชื้น
ปิดไว้นะคะ
ปิดไว้
เดี๋ยวเรามาดูกัน วันที่หนึ่ง วันที่สอง ที่สาม การเติบโตของเจ้าถั่วงอกจะเป็นแบบไหนนะ โปรดติดตามตอนต่อไปกันนะคะ
มันรดน้ำชี